กลับมาแล้วกับสมาร์ทโฟนที่ออปชันจัดเต็มในราคาที่คุ้มค่ากับ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี สีใหม่ที่สดใสนะครับ แต่มันจะเหมาะกับใครนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะไอจะมารีวิวให้ฟังใน สาม สอง หนึ่ง ก็จริงๆตอนนี้นะครับผมก็ใกล้เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแล้วนะ หลายคนนะครับอาจจะกำลังนี่หาของขวัญนะให้กับคนที่เรารักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่น้องนะครับให้กับแฟนอ่ะเพื่อนแฟนเอ่อแฟนของแฟนอ่ะกิ๊กของแฟนเอ๊ะไม่ใช่ <laughs> อ่ะเราเล่นเราเล่นนะก็อาจจะมอบนะครับผมสักอย่างหนึ่งเราก็อาจจะค้นดูนะว่าจะให้อะไรดีนะครับในงบประมาณที่อาจจะไม่ได้แพงมาก แต่ก็คุ้มค่าสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ย Samsung นะครับเขาก็ได้ปล่อยนี่ตัวของ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี สีใหม่ออกมานะครับผมจริงก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ตี๋โดนะครับผมเขาก็รีวิวตัวของ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี ไปแล้วนะตัวนั้นก็จะเป็นสีเก่านะครับเอ๊ะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับ ตี๋ไอเนี่ยได้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นสีใหม่นะเอ๊ะตัวนี้เลยนะครับผมเป็นสี Silver Bright นะครับผมสดใสสะดุดตามากยิ่งขึ้นดูบอกเลยว่า สีสวยมากนะครับผมนี่ลองแบบว่าเป็นสีเงินเงินนะแล้วก็เล่นแสงได้นะครับมีความเป็นรุ้งรุ้งโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากนะฮะจากเดิมปกติตระกูล A เนี่ยช่วงหลังๆนี้เนี่ยเขาจะออกเป็นสีโทนแบบพาสเทลพาสเทลนะแต่ตัวของ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี เนี่ยโดดขึ้นมาเป็นสีแบบ bright bright นะครับผมสะท้อนแสงบางคนอาจจะมองว่าเหมือนกับตัวแผ่นซีดีนิดนึงนะแต่ก็ไม่เชิงว่าเป็นใสๆขนาดนั้นนะจะมีความแบบว่าขุ่นๆอยู่นะทำให้โดดเด่นนะครับนี่ถือขึ้นมาฮัลโหลโมชิโมชิอันแน่ <laughs> รู้เลยนะครับผมว่าใช้เป็น A สองสาม ห้า จี แน่นอนนะครับเห็นมาแต่ไกลไม่ว่าจะอยู่คาเฟ่คาเฟ่นะเดินมาอยู่จากหน้าร้านก็รู้ได้เลยอันนี้ซึ่งสีตรงนี้นะครับผมจะเป็นสีแบบเมทัลลิกนะผสมผสานระหว่างสีเงินกับสีรุ้งนะครับผมทำให้สามารถเนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมเป็นแบบยูนิเซ็กไปเลยนะสีใหม่นะครับผมหลายคนที่โดนตกไปนะโอ้โหมันสีสวยแน่นอนแต่อันนี้เนี่ยจากที่ได้ลองใช้มานิดนึงนะมันจะมีข้ออยู่นิดนึงนะครับผมคือมันสวยก็จริงนะแต่นะครับมันจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆนะครับผมเวลาเราแตะๆปุ๊บนะครับผมก็จะเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะก็อาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดบ่อยหน่อยนะครับเช็ดทำความสะอาดบ่อยนิดนึงแต่ถ้าเรานะครับมีเคสใส่อยู่แล้วนะอันนี้ก็จะขับสีต่างๆแล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับผมอันนี้จะติดพิจารณาไว้นิดนึงสำหรับคนที่ชอบใช้งานแบบว่าเครื่องเปลือยๆแบบนี้เนาะติดรอยนิ้วมือง่ายไปหน่อยนะครับซึ่งนอกจากตัวเครื่องนะครับผมที่สวยแล้วเนี่ยด้านในนะครับก็ยังต้องเป็นชิปที่เร็วแรงแน่ <laughs> นะยังคงเร็วแรงเหมือนเดิมนะครับเพราะเขาใช้ชิปเซตนะครับผมหกนาโนเมตรที่พัฒนาต่อมาจากตัวของ หกเก้าศูนย์ นะมีความเร็วแรงขึ้นจากตัว หกเก้าศูนย์ เนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ด้วยนะสามารถใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนกับชิปตัวนี้นะและที่สำคัญยังรองรับตัวของ ห้าจี ด้วยนะครับโทรหาได้ทุกที่อะไรแบบนี้นะครับผมก็รองรับได้แล้วกับตัวนี้นะครับผมสามารถใช้ ห้าจี ได้เลยหรือถ้าใครนะครับผมจะซื้อมาใช้เองหรือว่าซื้อไปให้เออคุณพี่นะครับซื้อให้น้องนะบางคนก็อาจจะเป็นสายเล่นเกมนะตัวนี้นะครับผมก็รองรับการเล่นเกมได้อยู่ในระดับที่ดีเลยอาจจะไม่ได้สูงมากเท่ากับตัวของ top tier เรือธงนะครับอันนั้นก็จะอยู่ในอีกระดับหนึ่งแต่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นชิปกลางๆสามารถเล่นเกมได้นะเดี๋ยวไอ้ก็เอาไปลองเล่นตัวของ อาร์ โอ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ โอ วี อ่าก็สามารถเล่นเกาะเกาะหกสิบ frame rate ได้แบบลื่นๆเลยนะครับผมและอีกอันนึงอันนี้ช่วงนี้ฮิตกันเยอะมากบางคนเล่น TikTok นะสามารถเปิดไลฟ์ TikTok ได้นะก็อาจจะทำการ cast เกมไปที่ TikTok นะครับผมอันนี้ลองแล้วนะเออก็สามารถ cast เกมขึ้นไปใน TikTok ได้แบบว่าลื่นๆเสถียรเสถียรได้เลยนะครับผมก็สามารถทำให้เราเนี่ยผันตัวไปเป็นสตรีมเมอร์ในฝั่งของ TikTok ได้เลยง่ายๆนะครับผมกับตัวนี้กับ Samsung Galaxy A สองสาม ห้าจี ตัวนี้เนาะทำได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมเอออันนี้ขอเสริมนิดนึงเผื่อใครนะครับที่เป็นสายอ่าดูหนังฟังเพลงนะตัวนี้นะครับผมหน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะครับผมขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วเลยนะครับเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับผมและก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยก็จะได้ภาพสวยๆ คมๆ ลื่นๆไปเลยนะครับก็ถ้าเอาไปดูพวก เน็ตฟง Netflix นะฮะอันนี้ก็สบายตาอยู่แล้วนะรองรับภาพที่สวยๆนะครับแต่อันนี้เนี่ยติดกันนิดนึงนะเผื่อใครที่เน้นฟังเพลงหรือเน้นฟังเสียงนะครับตัวของ Samsung Galaxy A สองสาม ห้าจี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลำโพงแบบลำโพงเดี่ยวนะที่ออกจากด้านล่างนะครับผมเวลาดูหนังอะไรต่างๆนะครับมันจะมีเสียงออกแค่ด้านท้ายตรงนี้นิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใครเคยใช้ตัวของลำโพงที่เป็นลำโพงเดียวแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้สึกขัดใจอะไรมากแต่ถ้าใครเคยใช้รุ่นท็อปๆที่เป็นลำโพงแบบสตูดิโอเนี่ยอาจจะรู้สึกติดใจตังหงิดตังหงิดนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเสียงที่ออกมาจากลำโพงตัวเดียวตัวนี้เนี่ยโอเคไหมนะครับผมจากที่ลองแล้วถือว่าโอเคดูหนังฟังเพลงได้แบบเพลินๆเลยนะครับผมอ่ะก็จะมีตรงนี้ไว้นิดหนึ่งเนาะและนอกจากนี้เนี่ยในแง่ของการใช้งานนะครับผมระยะเวลาในการใช้งานนอกจากจะจอสวยแล้วนะครับเล่นได้ลื่นๆปื๊ดลื่นปื๊ดหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แล้วเนี่ยระยะเวลาการใช้งานก็สำคัญเหมือนกันสามารถใช้ได้ยาวๆนะครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่เขาให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับและก็ยังมีตัว เอ ไอ นะครับผมแอป Power Management นะคอยจัดการตัวของแอปต่างๆตัวไหนที่กินนะครับผมเยอะๆไปแล้วเราไม่ได้ใช้งานนะครับเขาก็จะปิดตรงนั้นไปให้นะครับผมก็จะสามารถทำให้ตัวของ Samsung Galaxy A สองสาม ห้าจี ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องไปชาร์จบ่อยๆเนาะก็ถือว่าจะหมดห่วงได้เรื่องของแบตหมดในระหว่างวันนะครับเผื่อใครจะเอาไปวิ่งกงวิ่งแก๊ปอันนี้ก็ สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของกล้องเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนก็แค่พกโทรศัพท์หยิบขึ้นมาถ่ายชัดๆๆๆๆได้เลยนะครับผมกล้องหลังของสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนให้ความสำคัญนะครับผมสำหรับตัวของ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี ตัวนี้เนี่ยสำหรับกล้องหลังนะครับผมเขาให้มาด้วยกัน สี่ ตัวนะกล้องหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับซึ่งถือว่ามีความคมชัดนะครับผมถ่ายออกมาเนี่ย mood สีด้วยความเป็น Samsung นะเขาจะมีการปรับเร่งสีเร่งสันให้มันสไตล์ของ Samsung อยู่แล้ว ซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะชอบใจนะครับผมเวลาถ่ายออกมาเนี่ยมีความสดมีความนวลเนียนอยู่แล้วนะเออแล้วที่ยิ่งบวกกับแสงที่เพียงพอเพิ่มไปด้วยนะครับผมอ่ะก็จะออกมาแบบว่าโดดเด่นเลยแทบจะไม่ต้องแต่งเลยนะครับผมลงโซเชียลได้เลยเนาะส่วนอีกสามเลนส์นะครับผมเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ ultra wide นะครับอันนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลมุมมอง หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับองศาเลยเท่ากับระยะเท่ากับตาคนเลยนะเผื่อใครอยากจะเก็บภาพที่กว้างๆอย่างตัวของ landscape ภาพหมู่คนเยอะๆนะครับผมตัวนี้ก็สามารถเก็บ moment ตรงนั้นได้อย่างสวยงาม อีกอันหนึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเลนส์แบบ depth sensor นะครับผม สอง ล้านนะครับผมช่วยมาวัดชัดลึกชัดตื้นนะเผื่อใครนะเป็นสาย portrait นะครับผมถ่ายหน้าชัดหลังเบลออยากจะให้ภาพเบลอๆตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ตัวของซอฟต์แวร์นะครับคำนวณออกมาเนี่ยตัดได้เนียนตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งภาพที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะส่วนหนึ่งเลนส์นะครับผมตัวนี้เนี่ยให้มุมมองที่แปลกใหม่แปลกตานะเผื่อใครที่ต้องถ่ายแบบ macro ภาพใกล้ๆมุมมองเล่าเรื่องให้มันแบบว่ามุมมองเล็กๆนะภาพขยายชัดๆตรงนี้นะครับผมก็ให้เลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับผมก็เอาไปสร้างสรรค์มุมมองต่างๆออกมาแบบเลนส์ macro ได้ด้วยนะครับผมและสำหรับกล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าเซลฟี่ก็ยังจำเป็นอยู่นะ หลายคนก็ยังหยิบขึ้นมาเซลฟี่ถ่ายวิดีโอวิดีโอต่างๆได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะถ่ายสีสันออกมาเซลฟี่ตัวเองออกมาเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยเอออีกหนึ่งอย่างก็คือกล้องหลังนะครับเขาเสริมในตัวของ โอ ไอ เอส เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับผมนั่นก็คือการที่เวลาถ่ายภาพนะครับผมจากที่เราสั่นๆนะ โอ ไอ เอส ตรงนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้ภาพของเราเนี่ยไม่สั่นรวมไปถึงของการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับผมการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะช่วยให้มันนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนการใช้แบบพวก gimbal ต่างๆ ให้มันดู pro มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวนี้เขาก็มีมาในตัวของ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี สี Silver Bright ตัวนี้ด้วยนะครับโดยรวมๆนะครับผม Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ให้ทั้งสเปคต่างๆในเรื่องของกล้องเรื่องของชิปเนี่ยมาจัดเต็มในงบประมาณที่บอกเลยว่าไม่ถึงหมื่นด้วยนะครับผมแถมยังเป็นสีใหม่ Silver Bright ตัวนี้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าสวยมากสวยมากนะหลายคนโดนตกเพราะว่าสีแบบอย่างเงี้ยสีเลื่อมๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าห้ามพลาดถ้าใครเป็นสีแนวนี้นะเออจัดไปได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะทั้งครบในเรื่องของการเล่นเกม การถ่ายรูปนะครับผมงบประมาณตัวนี้เนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะจะอยู่ที่ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าราคานี้นะได้สเปคนี้นะครับบางทีสเปคนี้นะในแบรนด์แบรนด์อื่นนะครับผมเขาเป็นงบหมื่นกว่าหมื่นสองนู่นเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยอยู่ในราคาไม่เกินหมื่นนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้สเปคนี้จัดเต็มแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับข้อมูลนะครับแล้วก็ลิงก์สั่งนะของ SAMSUNG Galaxy A สองสาม ห้า จี สี Silver Bright เนี่ยไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วกันนะครับยังไงก็แวะเข้าไปกดดูได้เลยนะครับผมหรือไปติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่เพจ Facebook Samsung ด้วยก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะหลายๆคนที่กำลังมองหาของขวัญในช่วงสิ้นปีช่วงต้นปีตรงนี้อยู่เนี่ยก็จะได้เก็บตัวของ SAMSUNG Galaxy A สองสาม ห้า จี ตัวนี้ไปพิจารณาอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปรีวิวดีๆแบบนี้จากอาตี๋รีวิวในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ